insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เปิดเงื่อนไขบีบปรับครม.ภูมิใจไทย เจอกนกวรรณเอฟเฟกต์ เตรียมชง ชยุต ภุมมกาญจนะ เสียบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แทนรักษาโควตากลุ่มปราจีนบุรี ขณะที่บุญลือประเสริฐโสภาเป็นคู่เทียบ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ศาลฎีกามีคำสั่งให้นางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา ภายหลังศาลรับคำร้องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.คดีฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง รุกที่ป่าเขาใหญ่ทำให้แกนนำพรรคภูมิใจไทย จับตาดูท่าทีว่านางกนกวรรณจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่ ขณะเดียวกันทางพรรคภูมิใจไทยมีการจัดเตรียมบุคคลที่จะมาทดแทนตำแหน่งดังกล่าว คาดกันว่าน่าจะเป็นนายชยุต ภุมมกาญจนะ สสปราจีนบุรีเนื่องจากเป็นโควต้าเดิมจังหวัดปราจีนบุรี ประกอบกับนายชยุตเป็นสสมาหลายสมัย ถือว่ามีความอาวุโสทางการเมือง อีกทั้งรุ่นบิดาเคยเป็นรัฐมนตรี มีความสัมพันธ์กับนายสุนทรวิลาวัลย์ บิดานางกนกวรรณ จึงเป็นที่คาดการณ์ว่าหากนางกนกวรรณลาออกนายชยุตจะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอีกด้าน คือนายบุญลือประเสริฐโสภา สสราชบุรี พรรคภูมิใจไทย ที่อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่ามีการรวบรวมสสเพื่อต่อรองขอเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม การจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อไหร่นั้น ต้องดูท่าทีนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่ง สิบสี่ กันยายนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดวินิจฉัยว่าสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ หลังจากถูกร้องเรียนเรื่องคำสั่งกระทรวงมหาดไทย สั่งให้พ้นสมัยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานอกจากนี้ต้องรอดูท่าทีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนนายก ว่าจะปรับครม.จังหวะนี้หรือไม่ เนื่องจากยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยโควต้าพรรคพลังประชารัฐอีกสองคนเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้ง หรือสุดท้ายแล้วจะรอความชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของพลเอกประยุทธ์ว่าจะเป็นอย่างไร ที่คาดว่าศาลจะวินิจฉัยในเดือนกันยายนนี้ การหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของครูโอ๊ะกนกวรรณสะเทือนยุทธจักรการเมืองปราจีนบุรี เพราะใครก็รู้ว่าตระกูลวิลาวัลย์เป็นเสาหลักให้ภูมิใจไทยในสมรภูมิลุ่มน้ำบางปะกงและข้ามเขตถึงลุ่มน้ำนครนายกฉะนั้น ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจึงยกทัพใหญ่ไปเปิดศูนย์ประสานงานพรรคภูมิใจไทยของสสสฤษดิ์บุญเนียนที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อนุทินยังแสดงความมั่นใจในสมัยหน้าสนามปราจีนบุรีภูมิใจไทยจะแลนด์สไลด์ยกจังหวัดอีกครั้ง การเดินทางมาปราจีนบุรีของเสี่ยหนูต้องการสยบข่าวแย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะช่วงนั้นมีคลื่นใต้น้ำกดดันให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกนกวรรณแสดงสปิริตลาออกจากตำแหน่งก่อนหน้านี้แกนนำภูมิใจไทยประสานเสียงกนกวรรณยังทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยศึกษาต่อไปให้รอคำสั่งศาลและวันนี้เมื่อต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันใหม่แหล่งข่าวค่ายสีน้ำเงินเปิดเผยว่ามีชื่อของบุญลือประเสริฐโสภาสสบัญชีรายชื่อสังกัดซุ้มบ้านใหญ่แม่กลองที่จะมาขึ้นแท่นเสมาสามแทนหากครูโอ๊ตต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในที่สุดเพราะบุญลือเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในรัฐบาลสมัครจริงๆแล้วช่วงที่มีการจัดตั้งรัฐบาลประยุทธ์ปีหกสองซุ้มบ้านใหญ่แม่กลองนำโดยสอนอัดกลิ่นประทุมพยายามผลักดันคนของตัวเองขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยแต่ผลงานซุ้มแม่กลองได้สสเขตสองคนเท่านั้นจึงต่อรองได้ยากขณะที่บ้านใหญ่บางปะกงได้สสสามคนมีสัญญาใจระหว่างโกธรสุนทรวิลาวัลย์กับเนวินชิดชอบว่าเที่ยวนี้ชนะยกจังหวัดเอาไปเลยหนึ่งเก้าอี้นาทีนี้อนุทินคงรอสัญญาณจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีว่าจะปรับครม.หรือไม่สมัยหน้ากนกวรรณคงต้องรับบทคนหลังม่านเหมือนนักการเมืองหลายคนที่มีคดีความอยู่ในชั้นศาลสมัยหน้าภูมิใจไทยปราจีนบุรีมีสสเป็นตัวยืนคือเขตหนึ่งอำนาจวิลาวัลย์หลานชายของสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจ.ปราจีนบุรีเขตสองชยุต ภุมมะกาญจนะสสปราจีนบุรีเขตสองลูกชายของสมานภุมมะกาญจนะอดีตสสปราจีนบุรีหลายสมัยและเขตสามสฤษดิ์บุญเนียนเจ้าของโรงเรียนในเครือสายมิตรกรุ๊ป ล่าสุดพรรคเพื่อไทยก็ได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสปราจีนบุรีสองคน ประกอบด้วย กฤษกมลแพงศรี อดีตผู้สมัครนายกอบจ.ปราจีน และคงกฤษหงวิไล อดีตสสปราจีนสองสมัย พูดกันตรงๆ ผู้สมัครสสเพื่อไทยสองคนนี้ยังเป็นรองทีมแชมป์ภูมิใจไทยเพราะสมัยที่แล้ว กฤษกมลแพงศรี สมัครสสในสีเสื้ออนาคตใหม่พ่ายอำนาจวิลาวัลย์ขาดลอย ส่วนที่เขตสาม คงกฤษหงวิไล สวมเสื้อเพื่อไทย ก็แพ้สฤษดิ์บุญเนียน แต้มทิ้งห่างนับหมื่นคะแนน ดังนั้นบ้านใหญ่ตระกูลวิลาวัลย์น่าจะรักษาที่มั่นการเมืองปราจีนไว้ได้ แม้หนทางข้างหน้าทั้งโกธร สุนทร และกนกวรรณยังต้องเผชิญวิบากคดีเขาใหญ่ไปอีกหลายปี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ